เอาละครับพี่กับผมมาวิน Channel นะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า be a parkour ninja นะครับผม นะเกมนี้ก็ เป็นเกมแนวจำลองว่าเราเป็นนินจานะครับ จำลองว่าเราเป็นนินจา ก็สามารถ กระโดด แบบนินจาได้เลยนะครับแบบ epic มาก เกมนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมมาอัดนะครับ แบบ ครับ แล้วก็คนที่แนะนำให้ผมเล่นด่านนี้ก็ตามนี้ครับ ช่องก็ ผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ เกมนี้เป็นเกม แนวไหนก็ไม่รู้นะครับ ที่เราสามารถกระโดดฆ่าคนอื่นได้นะครับ พอฆ่าแล้วปุ๊บเราก็จะได้รับ แบบ เราก็จะได้รับ IVGA มาพูดถูกไหมแหละไอสีม่วงๆขีดลงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน เอามาไว้ปลดล็อกดาบครับ ดาบก็จะมีอยู่หลายดาบนะครับ แต่ละดาบก็จะปลดล็อกตาม ไอ้ม่วงๆอ่ะ IVGA ถ้าเราฆ่าคนเยอะเราก็จะได้ไออันนั้นเยอะ แต่ถ้าฆ่าคนอย่างเดียวแบบ ฆ่าคนอย่างเดียวก็ แต่ถ้าฆ่าคนไม่แบบไม่ทำลายสถิติอะครับ ไม่ใช่ new record มันก็จะไม่ได้ไอ AVK โอ VGA AVK นะครับ AVK เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ต้องฆ่าคนให้ทำลายสถิตินะครับ AVK ตอนนี้ผมมีอยู่ 6.7 นะครับ อันนี้เลย นะครับ ส่วนอันนี้สมมติว่าถ้าเราอยากได้ดาบสีเขียวใช่ไหม ก็ต้องได้ 10 AVK อันนี้ 25 AVK อันนี้ก็ 50 AVK นะครับ ก็ คือเกมนี้ก็ฆ่าคนเพื่อปลดล็อกดาบครับ จุดประสงค์หลักๆของมัน นี่แล้วมันก็จะมีอาวุธอยู่ 3 อาวุธหลักๆด้วยกันเดี๋ยวก็มี 3 อาวุธเลยแหละ อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นดาบ ก็เอาไว้ฟันเล่น ซึ่งท่าของมันก็แบบหล่อเท่มาก อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นไม่รู้อะระเบิดควันอะไรประมาณนั้น ซึ่ง เวลาคนที่โดนระเบิดควันนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวเรานะครับ ที่เป็นตอนเราปาระเบิดควันโดนศัตรูนะครับ ศัตรูก็จะสามารถวิ่งได้เลยครับ แบบหน้าจอขาวจั๊วะ ครับ และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ดาวกระจายนะครับ ซึ่งผม เล่นมาสักพักแล้วไอ้ไม่มันไม่ใช่ดาวกระจาย ไอ้มีดที่เอาไว้ปา ผมบอกเลยนะว่าอาวุธนี้เล่นยากมากครับ ถ้าเล่นในโทรศัพท์นะ คือผมปาแทบไม่โดน เอาไว้ยิงเวลาแบบเราหนีศัตรูก็ได้หรือว่า ศัตรูหนีเราก็ได้แบบ ยิงหลังพวกนั้นอ่ะเนี่ย ตายไป <laughs> อาวุธดาไออาวุธมีดอันเนี้ยครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ควรใช้ดาบมากกว่า ถ้าผมใช้ไอ้มีดมันก็ไม่รอดครับ แล้วก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระวังไอ้ระเบิดควันของศัตรูนะครับ สามารถทำให้เราวิ่งได้ อย่างต่อไปนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3ปุ่ม สี่ สามปุ่มเคลื่อนที่ด้วยกัน นี่มันก็จะมี ย้ายแมปด้วย 3ปุ่มเคลื่อนที่ด้วยกัน อย่างแรกนะครับ เลื่อนไปทางขวา จึ้ง อย่างที่2ครับไปทางซ้าย ปึ้ง อย่างที่3ครับไปด้านหลัง ปึ้ง แล้วก็สามารถแยกร่างได้ด้วยครับ ก็เป็นกระบวนท่านินจานี่วิ ท่าเดียวนะครับ <laughs> ที่มีในนี้ก็คือ กดปุ่มแยกร่างครับ ไอ้ขวาล่างเห็นไหมอันนั้นเลยครับ กดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีฟ้า แต่เรายังไม่สามารถแยกร่างได้นะครับ เราต้อง เราต้องกดปุ่มเคลื่อนที่สักปุ่มหนึ่ง ไปสไลด์ไปทางขวา สไลด์ไปทางซ้าย สไลด์ไปด้านหลัง สักปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มไหนก็ได้ครับ เพื่อแยกร่าง <sighs> ก็ทำการแยกร่างครับ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาไว้หลอกล่อศัตรูนะครับ แต่เวลาฟันก็เราก็จะไม่เป็นไร เป็นประมาณนินจาอะไรประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ย ไอหัวทอง หัวทองมานี่หน่อย หัวเหลืองน้องหัวเหลือง เฮ้ยพี่หัวเหลืองครับ พี่หัวเหลืองครับ พี่หัวเหลืองรอผมก่อนยักษ์ พี่หัวเหลือง พี่หัวเหลือง นี่ได้เวลาใช้นินจา จุ๊บจุ๊บจิ้งจุ๊บจิ้งจุ๊บจังจุ๊บจุ๊บ ตาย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 เรียบร้อย ตาย อ้า ตกใจ ร่างแยกของเราหายไปไหนแล้ว คือไต่กำแพงได้แบบนินจาแบบหล่อเท่อ้าตกโลก เมื่อกี้ผมกดกระโดดไม่ทันน่ะ อ้าว อันนี้ก็เป็นบั๊กนะครับ ไม่เกี่ยว ตกโลกอะคอนโด ก็ คือที่จะปลดล็อกดาบใหม่ก็ค่อนข้างยากนะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงหัวทอง เอ้ย อันนี้เป็นร่างแยกของเขานะ ร่างจริงของเขาอยู่ ถ้าเดาว่าอยู่ในแถวนี้แหละ เฮ้ย มีคน AFK มีคน AFK มีคน AFK เอ๊ะ อันนี้ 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 อ้าว ตกโลก หรือเปล่า อะ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ เนี่ยน่าหรอก เรากระจายแป๊บ อุ๊ย มีคนมาหลังเรา อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมโดนฟันรอบเดียวตายแล้วตอนนี้ ถ้าผมโดนฟันอีกทีผมตายแน่ๆ ซุ่มดูคน นะคน เฮ้ยชิด อ่ะเขาลงไปด้านล่างแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเขาเป็นนินจา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอมีดบินก็ damage แรงเลยนะแรงเลย ปากับหลัง วิธีนินจานารูโตะ นารูโตะ ตกโลกตกโลกนะเดี๋ยวตก map เดี๋ยวตก map โหเขาวิ่งแลกกันเลย ต้องเล่นแบบนินจา simulator อะ ผมตายได้ไง แบบ ถ้าเราจะคน AFK ก็เป็นบุญของเราเลยนะ ที่เราสามารถ ฆ่าพวกนั้นได้แบบ อิสระ เอ้ยข้างหน้าตัวนึงหนึ่งคน แต่เวลาใช้มีด บิวมีดบิวมีดบิว มีดบิวใช้ไม่ได้ฮะมีดบิวอ้าวไม่นะกดผิดโอ้ไม่เฟน ตายโอ้ ได้คิวเลย โหคงทำลายสถิติไม่ได้หรอก นานๆทีจะทำได้ มานี่นะมานี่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 ชานิจามีดบิน อุ้ยเจ็บเจ็บ ปิ๊บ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  นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้ยยิงมีดบินไม่โดนโอเคตายแล้วโอ้ เหนื่อย ใช้มีดบินเนี่ยแบบเหนื่อยสุดๆเลย สุดๆสุดๆสุดๆ เกือบตาย โอ้เขาก็หนีอย่างเดียวเลยนะคนนั้น อันนั้นร่างแยกครับเปล่า ไม่ใช่ร่างแยกมีคนมา ชงชิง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 ชงทงท่าแบบหล่อเท่ epic มาก ตายปะอ่ะตกโลก เออเรียบร้อย <laughs> ค่าที่ของบัก เรียบร้อยลัดคิว <laughs> รู้สึกว่าเมื่อกี้ลัดคิวนะ ค่า3ละ มากสุดผมฆ่าได้9เพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้แล้วเนี่ย9ก่อนอัดคลิป เป็นการวอร์ม ตาย วิถีนินจา นารูโตะ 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 มานี่น้อย นารูโตะ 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 มานี่น้อย มานี่น้อย อาฮิโนโมโตะ ไปไหนแล้ว เจ็บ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 อ้าวล่วง โหเขาจะย้ายแมปแล้วอ่ะ โอ้โห น่าเสียดาย ไปคนอื่นดีกว่า โอเค เกือบตาย ถ้าเมื่อกี้เขาย้ายแมปไม่ทันนะ ผมตายเนี่ย เฮ้ย ด่านนี้ ปิ้ง เป็นด่านที่ผมโอเค โอเค โอเคมาก เอ้ย ไอตัวนี้ ไป คด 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 เรียบร้อยตาย ฆ่าห้า เอ๊ะ พอเราฆ่าได้แบบสักประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ยาเขียวๆมา ซึ่งผมไม่ได้ดูเลยว่าผมได้มาตอนคิวเท่าไหร่ นี่ท่าโดบ กินยาวิเศษจะกินทำไมไม่รู้ เลือดเมื่อกี้ก็เต็มๆอยู่แล้ว เกือบเต็มนะ นั่นสิผมจะกินทำไม อุ๊ย อุ๊ย เกือบตายเมียน ผมน่าจะกินตอนนี้นะ กินยาวิเศษไปแล้ว ทำลายสถิติได้คือก็ เออ ไม่นะ โห อันนี้ก็น่าจะทำลายสถิติแล้วมั้ง ไม่รู้สิ เย่ บวก1 0.6.8 อ้าว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย